วิบากกรรม ที่จะส่งเราไปพระนิพพานไม่มีตัด ปัจจุบันตัดอนาคตตัดอะไรต่ออะไรออกหมดไม่มีอดีตอนาคตปัจจุบันท่านตัดออกหมด เราย้อนมาดูที่ใจของเรา เวลาเราอยู่เฉพาะจิตแท้ๆมันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมันอยู่โรอยู่แต่กับปัจจุบัน จิตของเรา แล้วเพราะฉะนั้นมันถึงไม่มีที่ไปไม่มีที่มา ถึงขีดที่ท่านหมดตัวหมดตนที่จะไปรับบาปกรรมทั้งหลายในภพนั้นในภูมินี้ ที่เราจะพึงไปได้ตามวิบากกรรมมันไปไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวพาไป ท่านจึงให้ทำลายอัตตาอัตตาอัตตา อัตตามันเกิดขึ้นได้ยังไง อัตตาสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเป็นตนพุทธเจ้าท่านว่าอนัตตาอนัตตาอนัตตา ความรู้สึกของพวกเราเถียงพุทธเจ้ายันทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละอัตตาอัตตาอัตตาก็นี่แหละเรานี่แหละเรานี่แหละเรา ท่านบอกว่าไม่ใช่อัตตามันอนัตตาอนัตตา ความสุขเราต้องการความสุขเราต้องการ เราเอาใจคือผู้รู้เราดูความสุขเห็นอยู่ ด้วยเหตุที่เราไม่ดูความสุขมันก่อตัวประหนึ่งมันเป็นตัวเป็นตน ความทุกข์มันก่อตัวประหนึ่งเป็นตัวเป็นตน จิตของเราก็ติดอยู่ในสุขนั่นแหละ จิตของเราก็ติดอยู่ในทุกข์นั่นแหละ มันเป็นแค่ทุกขเวทนามันเป็นแค่สุขเวทนา มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ดูให้เห็นให้ชัดเจนมันจะกระจายมันจะละลายไปเหลือแต่กิริยาอาการของสภาวะธรรม คือความมีความเป็นของมัน มันไม่มีผู้ต้องการภพภูมิที่จะเกิดที่นู่นที่นี่มันก็หมดภพหมดภูมิที่จะไปเกิด มันหมดตัวตนตราบใดมีตัวเป็นตนมันมีความต้องการ ต้องการโน้นต้องการนี้ต้องการนี้ต้องการนั้น ตราบใดที่หมดตัวหมดตนมันก็หมดภพหมดภูมิหมดชาติที่จะไปเกิด ไม่รู้จะยึดเพื่อใครไม่รู้จะยึดเพื่ออะไรมันไม่มีอะไรเพื่ออะไร เหมือนสิ่งเหล่านั้นไม่มีหัวใจ เปลือยว่างเปล่าไม่มีอะไรเหมือนกับไม่มีอะไร หมดสิ่งที่จะพาไปผุดไปเกิดนั่นแหละนี่คือพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเราไปจนถึงนั้น มันก็เลยพ้นจากโลกตามที่อยู่ที่กายใจไปได้ ไม่อยู่ในภพนี้ไม่อยู่ในภพไหน พ้นโลกพ้นวัฏฏะที่จะเรียกว่า โลกุตระโลกุตระพ้นโลกพ้นโลก แต่จิตที่รู้เป็นจิตที่บริสุทธิ์ อยู่ตามภาวะของท่านอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนก็อยู่เฉพาะท่านน่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ ผู้รู้ที่บริสุทธิ์ยังมีอยู่อีก มีกิเลสเต็มแปร่ก็มีอยู่ ชำระกิเลสหมดแล้วสิ่งนี้ก็ไม่สูญสลายดับหายไปไหนก็ยังมีอยู่ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านอยากได้จิตที่บ ริสุทธิ์ของพระองค์เข้านิพพานให้พระสาวกดูก่อน ท่านเอาพระจิตที่บริสุทธิ์ของท่านเนี่ยเข้านิพพาน เข้าฌานเข้ารูปฌานเข้าอรูปฌาน เข้าสัญญาเวทยนิโรธ แล้วก็ถอยกลับมาถอยกลับมาพระจิตพื้นธรรมดาเข้าไปอีกเข้าไปรอบที่สอง ผู้รู้ที่บริสุทธิ์เข้าฌานที่หนึ่งเข้าฌานที่สองเข้าฌานที่สามเข้าฌานที่สี่ ประทับอยู่ที่ฌานที่สี่ก็มองเห็น ออกจากฌานที่สี่ รูปฌาน อรูปฌานก็ไม่เข้ารูปฌานก็ไม่อยู่ มองไม่เห็นแล้วทีเนี้ย ผู้รู้ที่ละเอียดที่บริสุทธิ์มองไม่เห็นแล้วพระอนุรุทธะเป็นผู้มีทิพยจักษุมองเห็นมองไม่เห็นแล้ว พูดได้อย่างเดียวว่าพระองค์ถึงแก่อนุปาทิเสสนิพพานแล้วนี่มันเป็นประจักษ์พยาน ว่า จิตที่ชะล้างบริสุทธิ์แล้วดำรงตนอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาลคำว่าอนันตกาลไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบัน มีภาวะเป็นบรมสุข ท่านทรงตรัสว่าบรมสุขบรมสุขหรือท่านทรงตรัสว่าพ้นทุกข์พ้นทุกข์หรือท่านทรงตรัสว่าพระนิพพานพระนิพพาน แย่ที่พ้นทุกข์ถึงจะพ้นไปจาก วัฏสงสารคือเกิดแก่เกิดแก่เจ็บตายได้ นอกนั้นแล้วพวกเราก็จมอยู่ในวัฏสงสารโผล่ภพนั้นโผล่ภพนี้โผล่ภพนี้โผล่ภพนั้นโผล่ที่ไหนได้สารพัด แต่วิชาการของพระองค์เราต้องทำด้วยเรี่ยวด้วยแรง เหมือนกับเราแจวเราพายไปเรื่อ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 ยพอไปถึงฝั่งโน้นขึ้นฝั่งไปซะ ทิ้งเรือไว้ เรือก็เป็นแนวปฏิบัติเป็นข้อปฏิบัติ มันเป็นคำเปรียบเทียบ อริยมรรคมีองค์8ตัวแหลมตัวนำวิถีของอริยมรรคมีองค์8คือตัวปัญญา ศีลแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อเป็นองค์ประกอบของปัญญาสมาธิแต่ละบทแต่ละบาททุกขั้นทุกตอนเป็นองค์ประกอบของปัญญา พิจารณาทุกแง่ทุกแง่ทุกมุมเพื่อปัญญาเพื่อปัญญาญาณ พอขบเคี่ยวปัญญาให้ถึงที่สุดมันจะกลายเป็นปัญญาญาณขึ้นมาได้ เกิดความรู้เกิดความเห็นเกิดความเข้าใจเบื่อหน่ายคลายจาง ได้นี่เป็นวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านสอน แล้วก็พ้นจากภาวะที่เป็นรูปธรรมทั้งหมด พ้นจากภาวะที่เป็นนามธรรมคือกิริยาอาการของใจทั้งหมดเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ พ้นภาวะไปหมดเพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ผู้รู้ มันเป็นแค่กิริยาอาการมันเป็นเงาของตัวเอง ไม่ติดในเงาของตัวเอง ไม่ติดในตัวเองและไม่มีตัวเองเป็นภาวะเป็นสภาวะความมีความเป็นอยู่อย่างนั้น เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นธาตุ เป็นมูลเดิมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่มีขึ้น เกิดมาตั้งแต่กัปบรรพเรียนชาติไหนทราบไม่ได้หรอก ใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนปรุงทราบไม่ได้ เบื้องต้นไม่ปรากฏเบื้องต้นไม่ปรากฏพระพุทธเจ้าท่านเพียงแต่ทรงชี้หนทางแก้ความทุกข์ให้กับเราเท่านั้น ชี้ไปที่สายเกิดของทุกข์ สมุทัยนั่นเหตุให้เกิดทุกข์ ชี้ไปที่สายดับของทุกข์ ชี้ไปที่ดับสมุทัย ดับสมุทัยได้คือดับเหตุให้เกิดทุกข์ได้ ดับสมุทัยได้คือดับอวิชชาได้ ดับตัณหาได้ดับอุปาทานได้ สาเหตุที่มันเกิด ก็เพราะอวิชชามันโง่มันไม่รู้ เป็นเหตุเราปรุงโน้นปรุงนี้สารพัดท่านจึงว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกิดสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ คำว่าวิญญาณก็คือใจของเราเนี่ย ใจที่ยังเกี่ยวข้องผูกพันสกปรกไปด้วยความโลภความโกรธตัณหาราคะ มันเป็นวิญญาณที่ประกอบไปด้วยกองสังขาร ที่เป็นเรื่องของกิเลส มันเป็นวัตถุดิบยังไม่เคยถูกชะถูกล้างถูกขัดถูกเกลา เนี่ย สังขารมันจึงมีอยู่ในหัวใจของเรากลายเป็นว่าสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณมันก็สับกันไปสับกันมา เสร็จแล้วเราก็มามีนามมามีรูป แล้วก็มันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เกิดผัสสะเกิดเวทนาติดพันกันไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้น ก็เกิดตัณหาเกิดอุปาทานศาสนาของพระพุทธเจ้ามาให้เรารู้ตัณหา ความอยากความดิ้นรน เกิดขึ้นที่ขณะของใจแต่ละดวงแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งเป็นจุดเป็นต่อม เป็นศูนย์ประกายที่มันโผล่ขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา สามารถปลุกตัวเองให้ตื่นให้รู้อยู่นะ สุขรู้ว่าสุขไม่ยึดเวทนาทุกข์รู้ว่าทุกข์ ไม่ยึดสุขเวทนาไม่ยึดทุกขเวทนา ทุกขเวทนา อยู่นอกใจ สุขเวทนาอยู่นอกใจใจสักแต่ว่ารู้ มันฟังยากใคร่ครวญให้ดีจะเข้าใจความสุขกับความทุกข์ ก็ใจนี่แหละรับรู้รับทราบ แต่มันเป็นแค่อารมณ์ให้ใจรู้ให้ใจเห็นให้ใจพิจารณา พิจารณาไปพิจารณาไปสุขมันก็เป็นสุข อ้าวผู้รู้ก็สุขเราไม่อยู่กับสุขเราอยู่กับผู้รู้ ทุกข์ก็ทุกข์เราไม่อยู่กับทุกข์เราอยู่กับผู้รู้ผู้รู้ก็สุขผู้รู้ก็ทุกข์ จนเหลือแต่สภาวะของมันปราศจากเจตจำนงนู่นนี่อะไรต่ออะไรสารพัด ทุกอย่างก็เลยเป็นไปตามกฎตามเกณฑ์ตามหลักของธรรมชาติแน่ ตัณหาไม่เกิด อุปาทานไม่เกิดภพไม่เกิด ความยึดถือทั้งหลายทั้งปวงเป็นเหตุให้เราได้ไปได้โน่นได้นี่ได้อะไรต่ออะไรสักการยึดถือคืออุปาทานมันเป็นโดยธรรมชาติของมัน ถ้าเราไม่อยู่ในท่าทีที่เราระมัดระวังมันก่อตัวทุกขณะทุกระยะทุกเวลา เราก็จะได้ภพภูมินั้นก็จะได้นรกก็ปรุงเอาไปที่น่ะนรก ในหัวใจเนี่ย มันจะได้สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้นภาวนา มันเกิดขึ้นที่หัวใจ ภพภูมิมันโผล่ที่หัวใจของเราทุกระยะทุกเวลา นี่เหตุให้เกิดความทุกข์เมื่อเอาตัณหาออกความอยาก ลงมาที่ใจเราจะเห็น ตะเงกตะเงกตะเงกความอยากอ้าว พิจารณาโดยละเอียดแล้วมันทัน ความอยากโผล่ขึ้นมาปั๊บปั๊บจอดโผล่ขึ้นมาปั๊บปั๊บจอดโผล่ขึ้นมาปั๊บปั๊บจอด ถ้าเราไม่ทันมันจะยืดไปแล้วไปเกาะทุกอย่างทุกเรื่องมีอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ โผล่ขึ้นมาปั๊บยืดไปแล้วไปเกาะพอเกาะแล้วมันก็พัน เคยเห็นยอดบวบไหมเคยเห็นยอด หมักถั่วหมักแตงไหม เคยเห็นมันมีมือของมันไหมมันยืดไปแล้วมันเกาะเกาะแล้วมันก็พัน สิ่งที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัส สิ่งที่เป็นยอดของกาม ยืดออกไปแล้วก็ไปพัน พันแล้วมันก็หมายสารพัด แล้วแต่มันจะคิดแล้วแต่มันจะปรุงตามธรรมชาติของมัน จนเบ็ดเสร็จเรียบร้อยไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำ มันเอาไปกินจนอิ่มเหลือแต่กระดูกมาแล้วไม่รู้สึกตัวซ้ำมันเอาไปถลุงไปปรุงพันแล้วพันเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น เราจะเอาวัฏฏะออกจากหัวใจได้อย่างไรเราออกไม่ได้ เพราะมันเสริมอยู่เรื่อยทุกระยะทุกเวลานี่ เพราะฉะนั้นมันดับ ทั้งหมดทั้งสายเกิดทั้งสายดับ อะไรดับ ดับตัณหาในใจ มันใช้หลักปฏิจจสมุปบาทดับไปทั้งหมด มันดับตัณหาในใจ ท่านว่าอวิชชาดับ สังขารดับสังขารมันยังมีอยู่แต่ตัณหามันดับ วิญญาณมันยังมีอยู่แต่ตัณหามันดับ ผัสสะความสัมผัสมันยังมีอยู่แต่ตัณหาความอยากมันไม่มีมันดับ ในเมื่อตัณหาดับความยึดถือมันก็ดับตัวตนมันก็ดับ อัตตาตัวตนมันก็ดับมันดับมันดับมันดับ ไปดูสายเกิดไปดูสายดับที่ท่านพูดไว้ในหลัก เหตุปัจจัยปัจจัยการเรียนรู้สายเกิดสายดับท่านพูดไว้ชัดเจนมาก เป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นหลัก ละเอียด ไปสู่ความดับ หมดตัวหมดตน ว่างเปล่าไม่มีคำว่าตัวว่าตน ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน ไม่มีผู้หมายไม่มีที่หมายไม่มีผู้ที่จะไปเกิดเพราะมันไม่มีผู้หมายที่จะไปเกิดและจะเอาอะไรไปเกิด นี่ก็ถือว่าเป็นการดับภพดับชาติดับ ที่ตัณหาในหัวใจของเรา ดับได้ทั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ดับได้ที่ขณะที่เราใกล้จะดับจิตใกล้จะตายเนี่ย ฟังดูท่านพูดถึงพระอรหันต์บางองค์เนี่ยท่านตายพร้อมกับจิตเข้าเป็นพระอรหันต์ในขณะที่ตายไปพร้อมกันดับหมดเลย ร่างกายก็ดับกิเลสในใจก็ดับแต่ผู้รู้ที่สะอาดที่บริสุทธิ์นั้นไม่ดับ จะยังคงเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาล และ ก็ไม่ต้องไปวนหาวัฏสงสารที่ไหนอีกหลวงตาท่านจึงพูดเต็มปาก เราไม่กลับมาเกิด อีก เราไม่กลับมาเกิดอีก ในโลกมนุษย์นี้ เราเกิดในโลกมนุษย์วาระนี้เป็นวาระสุดท้าย ดับไปแล้วเราไม่มาเกิด เราจะไม่มีธาตุมามีขันธ์เราจะไม่มายุ่งในวัฏสงสารอีกต่อไป ผู้บริสุทธิ์นั้นก็ผู้บริสุทธิ์ดำรงตนอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาลเป็นบรมสุข เอาละปรารภธรรมะพอเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิจใจของเราท่านทั้งหลาย เอาเท่านี้แหละ ต่อไปทำ วัดได้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอเร
เร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภ เต เต เร ปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เต เร ปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
น้ำผึ้งไปทางนี้อย่าไปปนทางนั้นแยกมาตรงข้าวมาตรงข้าวอย่าไปจับ
แยกของกินครับ
ไม่ต้องไปประเคนมันหมดอายุเร็ว
ข้าวไม่ต้องไปประเคนนะครับ
น้ำผึ้งก็ไม่ต้องไปประเคน
เอาวางไว้กับของอ่ะ
เอาวัดท่าน
เอาวางไว้กับของไม่ได้ไป
ของอื่นไม่เป็นไรน้ำผึ้ง บางทีท่านมีอยู่แล้วท่านมันไปหมดอายุเฉย
ข้าวไม่ต้องมาเคียนนะครับ
เอาว่างไปนั่นเหรอจ้า
เดี๋ยวลูกเอาใส่กระตา
มันไกลก็วางไว้ตรงนั้นก็ได้
เอาว่างไว้
ครับ
แม่ไปก่อน แม่ไปก่อนแล้วไป
วางไว้ตรงนี้แหละ
ขึ้นมาอยู่ขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปเลยค่ะ
ให้มันคนละชั้น
บอกให้อยู่ตรงนี้แหละ
ผู้ชายขึ้นมา รับขึ้นมา
ให้ด้วยบังให้เรายกของเรา
เอาละ เรารู้จักดีทำยังไงได้บุญเรารู้จักดี
ไปเลยเอาให้ดุลน่ะ ดุลเอารับจาก
วางลงให้เขาวางก่อน
ใครเอาพานกลับคืนเข้ามาเอาเด้อ
ทานที่วัดเจ้าค่ะ ผู้ชายเขาได้
ไม่ต้องไปกิน เนี่ยมันอาหาร
เอาว่าไม่กับเขาค่ะตะกร้าว่า
รองเท้ามาเลยรองเท้า
รองเท้าไปไม่ได้
มา
รองเท้าไปไม่ได้
อย่างเดียวอย่างเดียว
เราไม่มีเวรมีภัยต่อกัน การสัมมาคารวะถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม เป็นการอ่อนน้อมเข้าหากันไม่แข็งกระด้างเข้าหากัน เป็นการผูกจิตผูกใจ ด้วยความเคารพ รักนับถือซึ่งกันและกัน ไม่แข็งกระด้างเข้าหากัน ถ้าแข็งกระด้างเข้าหากันมีแต่พุ่งหาวพุ่งหลอกเข้าหากันพุ่งหอกเข้าหากัน มีแต่สาดน้ำร้อนเข้าหากัน มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องดี จะทำให้เราไม่ได้รับความชุ่มเย็นเป็นสุขด้วยเหตุที่ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามอย่างนี้เองพวกเราก็สืบทอดมา เราเข้าหาคารวะกันในคราวกราบเยี่ยมในคราวจะลาไปที่อื่น บางครั้งก็เอามาใช้ในคราวที่ขัดข้องหมองใจกันเป็นการสัมมาคารวะ ให้อโหสิกรรมแก่กันและกัน แต่อันนี้เราไม่มีเวรมีภัยอะไรด้วยกันและ ทำตามธรรมเนียมทำตามประเพณี อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเบปมัชชิตวาปชาโสนัปปมัชชติโสมังโลกังปภาเสติอภาพุทโธวิจันติมา ยัสสะปาปังกตังกัมมังกุสเลนะปหิยติโสมังโลกังปภาเสติอภาพุทโธวิจันติมาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐันติอายุโนสุขัง ภะลัง แล้วไปที่ไหนวัดไหนอีก วัดไหนอีกเนี่ย
ไม่มีแล้วเดียวกับกูคน
ครับครับครับผม
ครับเหรอ
ครับวัด
อ๋อครับวัด
มีพระจะมา มีพระ
มีพระจะมาที่วัดอยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวครับ
ของเราเท่าไหร่ 5แล้วอยู่ที่สวนเท่าไหร่ อยู่ที่สวนเท่าไหร่
แต่ละอง
ไอ้น้องเรียนเท่าไหร่
14ครับผม
14
อินโด
อินโด6เอาอินโดมาเอาเยอะๆ แล้วไอ้น้องตัวนี้
12
12 ยันจิตเนี่ย ยันจิต6ทรงธรรม ทรงธรรมเหรอ ดำรงธรรม 3อยู่ตรงไหนวัดอ่ะ
ก่อนจะเข้าวัดอาจารย์จิต เข้าไปก่อนเข้าไปสามแยก
อ๋อ